สวัสดีค่ะ รายการค้าในวันนี้ก็คือรายการค้าของวันที่ 20 มกรานะคะ รายการวันที่ 20 มกราบริษัทรับคืนไนโตรเจนเหลวจำนวน 1 แกลลอน จากบริษัทโมเลกุลจำกัด อ้างถึงเอกสารใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่ SI 0001/0003 และออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้านะคะสำหรับรายการค้าวันนี้เราจะทำงานที่ระบบขายนะคะ หรือ Sale Order เป็นการบันทึกลดหนี้เงินเชื่อขายสินค้าและรับคืนสินค้านะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปคีย์ที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้าทำงานที่ระบบขายนะคะ และรับจองสินค้า คลิกปุ่ม Workflow ด้านบนนะคะ เอกสารที่เขียนว่าใบลดหนี้สินค้านะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วจะมีเมนูให้เลือกนะคะ ก็คือใบลดหนี้สินค้าที่เป็นการขายสด และใบลดหนี้สินค้าที่เป็นการขายเชื่อนะคะ ในที่นี้เราจะลดหนี้ที่เป็นการขายเชื่อนะคะ ก็คือ 1.5 นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วโปรแกรมจะขึ้นเล่มเอกสารให้ลดหนี้เงินเชื่อนะคะ ก็คือเล่มที่ 0001 นะคะ มาให้ทำงานนะคะ เราจะใช้เล่มนี้ให้คลิกปุ่มโอเคเลยนะคะ จากนั้นจะเข้าไปที่รายการใบลดหนี้เงินเชื่อนะคะ ซึ่งยังไม่เคยมีการบันทึกรายการมาก่อน ให้เรากดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าจอรายละเอียดของใบลดหนี้เพื่อให้เราบันทึกข้อมูลนะคะ ในส่วนของเลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะไม่ใส่นะคะ เนื่องจากเราจะให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติ เราจะมาใส่ในวันที่ของเอกสารนะคะ ก็คือวันที่ 20/01/59 นะคะ ลงมาที่รหัสลูกค้าหรือลูกหนี้นะคะ ให้เราใส่จุดและ Enter นะคะสำหรับรายการค้าวันที่ 20 ลูกหนี้ก็คือบริษัทโมเลกุลนะคะ รายการสุดท้ายด้านล่าง คลิกเลือกค่ะ โปรแกรมจะแสดงรายการแจ้งเตือนยอดหนี้ขณะนี้ของบริษัทโมเลกุลนะคะ ก็คือ 5,885 บาทนะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าจะใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีด้วยหรือไม่ ให้เราคลิกปุ่ม Yes นะคะ ถัดลงมาที่บรรทัดค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ ให้เราใส่เป็นตัว Y เพื่อที่จะเข้าไปคีย์รายละเอียดนะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว เราจะเห็นว่าประเภทของเอกสารและเล่มที่หรือเลขที่โปรแกรมจะ running ให้อัตโนมัตินะคะ ประเภทของเอกสารก็คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้วงเล็บขาย รหัส SI เล่มเอกสารก็คือ 0001 ขายเชื่อสินค้า ในถัดลงมาเลขที่ภายในนะคะ เราจะใส่จุดและ Enter นะคะสำหรับรายการค้าวันที่ 20 เลขที่ที่โจทย์กำหนดให้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ SI 0001/00003 นะคะ ให้เรากดเลือกนะคะ โปรแกรมจะแสดงเลขที่ภายในและเลขที่อ้างอิงให้อีกครั้งเพื่อให้เราตรวจสอบนะคะว่าถูกต้องหรือไม่ เมื่อเราตรวจสอบแล้วให้คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามเอกสาร SI คลิกเข้าไปนะคะ ต้องการลดจำนวนหรือไม่กดปุ่ม Yes นะคะสำหรับรายละเอียดของใบลดหนี้นะคะ ก็จะดึงมาจาก Invoice ขายเชื่อที่เราอ้างถึง แต่รายการค้าวันนี้เราต้องรับคืนสินค้า เป็นสินค้าชื่อว่าไนโตรเจนเหลวนะคะจำนวน 1 แกลลอน ถูกต้องแล้วแต่ณขณะนี้รายการโปรแกรมได้ให้รายการสินค้ามาอยู่ 2 รายการนะคะ ก็คือสินค้าฟอร์มาลินและไนโตรเจนเหลว ณ ตอนนี้เราจะให้ส่วนลดแค่ไนโตรเจนเหลวนะคะ ส่วนฟอร์มาลินไม่มีการรับคืนนะคะ ดังนั้นเราต้องลบออกนะคะ เมื่อตรวจสอบรายการรายละเอียดทั้งหมดว่าถูกต้องกับรายการค้าวันที่ 20 มกราคมหรือไม่ ถ้าครบถ้วนถูกต้องแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะเชื่อมโยงไปยังการลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ให้เราตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งนะคะ โดยลงบัญชีที่ voucher เลขที่ SD 59010003 ลงวันที่ 20 เดือน 1 59 โดยมีรายละเอียดตรงหัว voucher นะคะ ก็คือ SM 0001/0000001 นะคะ ก็คือบริษัทโมเลกุลค่ะ เมื่อตรวจสอบรายละเอียดครบถ้วนแล้วให้กดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์เอกสารนี้หรือไม่ ถ้าเราทำงานจริงเราจะต้องพิมพ์นะคะ แต่ขณะนี้เราจะไม่ทำการพิมพ์นะคะ กดปุ่ม No ค่ะ โปรแกรมก็จะกลับมาที่หน้าจอให้บันทึกรายละเอียดใบลดหนี้เงินเชื่อสำหรับรายการต่อไปนะคะ แต่เราไม่บันทึกแล้วให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่นะคะ ให้กดปุ่ม Yes ค่ะ กลับมาที่รายการใบลดหนี้เงินเชื่อขายสินค้านะคะ ตอนนี้จะมีเอกสารอยู่แล้ว1ใบก็คือใบที่เราเพิ่งบันทึกไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเราตรวจสอบเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ กลับมาที่เล่มของใบลดหนี้เงินเชื่อนะคะ แต่เราไม่ต้องการทำรายการต่อให้เรากดปุ่ม Cancel อีกครั้งค่ะ เพื่อออก ก็จะกลับมาที่หน้าจอเมนูหลักนะคะ เป็นอันเสร็จการบันทึกรายการลดหนี้เงินเชื่อค่าขายสินค้ารายการวันที่ 20 มกราคมให้กับบริษัทโมเลกุลจำกัดค่ะ